เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับ ก็วันนี้นะครับ ทางเกมได้อัพ patch ใหม่เข้ามาซึ่งมีฮีโร่ใหม่ด้วยนั่นก็คือ อาคาสะร่างเสาหลักนั่นเอง ซึ่ง เดี๋ยวถ้าผมได้ปั้น เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง กิจกรรมต่างๆ แล้วผมก็จะปั้น ฮาคุเทนให้ถึง 11 ดาวด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ กิจกรรมใหม่ที่มันเข้ามาคือมันวนมาแล้วนะครับ กับ ร้านค้าแลกเปลี่ยน เพราะ ร้านค้าแลกเปลี่ยนจริงควรมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่า มันมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะฮะก็ที่ไปเล่นกันเนาะ ของอาทิตย์ที่แล้ว มันเลยเข้ามาเป็นอาทิตย์นี้แทน ก็จะมีพ่วงด้วย กิจกรรม Lucky Spin นะฮะ Lucky Spin ไม่มีแจ้งในเพจแต่ก็ นำเข้ามาเหมือนกัน สำหรับใครที่สะสมไว้นะฮะ 1,000 ครั้งก็ 800 เหรียญนะฮะ สามารถมา ใช้ตรงนี้ได้ เอาจริงควรจะดองไว้นะครับ มีเวลาให้ดองประมาณ 2 อาทิตย์นะ อันนี้เดี๋ยวผมค่อยรับ แล้วก็ ต่อมาจะเป็น กิจกรรมอัพดาวฮีโร่นะครับ สำหรับใครที่ปั้นตัวอะไรปั้นเก็บ ดองปั้นตัว 10 ดาว 2 ตัวอะไรประมาณนี้ตัว 9 ดาวไว้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยมาปั้นที่ อาทิตย์ที่มี กิจกรรมนี้เข้ามานะครับ จะได้คุ้มๆนะ แล้วก็อีก quest หนึ่งก็คือ Demon Slaying Mission นะครับ ถามว่ากิจกรรมนี้ทำยังไง คือกิจกรรมเนี้ย มันให้เรา มาเล่นตรงนี้นะฮะ Demon Slaying Mission ซึ่ง quest ระดับ SS เนี่ยหายากมาก เอาจริงถ้าแบบ ผมรู้ว่าอาทิตย์ต่อไปมันจะมีกิจนี้เข้ามา ผมจะดอง กิจกรรมแบบนี้ไว้ก่อน เพราะฉะนั้น พอถึงกิจกรรมมาปุ๊บผมก็จะกดเลย ดอง 3S กับ 2S ไว้นะฮะ ที่เหลือก็ปกติ เล่นปกติไปเลย สำหรับใครที่ไม่ดองผมว่ามันจะใช้เพชรเยอะในการรีหานะ ถ้าใครจะเอา ซึ่ง ของมันดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอ่ะ Lucky เอ้ยไม่ใช่ Demon ใช่ เพราะว่าระดับ 2S เนี่ยมันเอาแค่2ภารกิจแค่นั้นนะครับ ก็ได้ละ อันนี้จะเป็น S 10 ภารกิจ เอ้ย SS 10 ภารกิจ แล้วก็S เนี่ย 30 ภารกิจ S เนี่ยออกง่าย คือเก็บได้เรื่อยๆ แล้วก็ A 30 เก็บได้เรื่อยๆ แต่ว่าที่หายากจริงๆมันคือ 3S นะ เดี๋ยวผมมาพูดกิจกรรมใหม่ด้วยแล้วกัน ก็ มันไม่เชิงใหม่หรอก คือมันวนมาอีกแล้วสำหรับกิจกรรมช่วย อิโนสุเกะเนี่ย ผมก็เล่นไปนะเมื่อกี้ ครบเรียบร้อย ก็เดี๋ยวรออีก 2 วัน ก็จะเปิดรับอันนี้ได้ละ แล้วก็ทันจิโร่ปาร์ตี้นี้นะฮะ คือผมไม่ได้เอาเงินเอาเพชรไปลงกับตรงนี้เยอะนะ ผมจะแลกแค่ตั๋วรีแค่นั้น สำหรับใครที่มีงบนะ ผมแนะนำอยู่ไม่กี่อย่างนั่นก็คือตั๋วรีละอย่างหนึ่ง เหรียญตา ที่มันมีให้แลกมา ถ้าใครมีงบพอที่จะทุ่มก็ทุ่มนะ ผมก็จะทุ่มเหมือนกัน แต่ว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นหลังจาก อาทิตย์นี้แหละ ก็จะ ถ้ามันวนมาอีกก็อาจจะทุ่มแล้ว เพราะว่าไม่รู้จะไปปั้นตัวอะไรแล้ว ผมจะข้ามตัวพวกตัวใหม่อีก2ตัวที่เข้ามารอชิโนบุอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือใบเลือก ฮีโร่ระดับSNR Elite นะฮะ ก็จะมีอยู่ 9 ตัวนี่แหละ ไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอน ครับ มันก็จะมีอยู่แค่นี้ที่แนะนำให้แรกนะ ส่วนอื่นๆคือก็ไม่แนะนำนะ ใบนี้มันจะมีแค่2ตัวคือ 2 พี่น้อง นี่นะฮะ ดาคีกับคิวฮาโร่แค่นั้น ถ้าใครไม่ได้ปั้นก็ ไม่ต้องแลกเก็บไว้ก็ได้ สำหรับ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ กล่องสมบัตินะฮะ กล่องสมบัติคือทำอะไรบ้างก็ ใช้ตั๋ว สุ่ม 20 ใบ ก็จะได้ 3 กุญแจ Lucky Spin 30 ครั้งก็ใช้ประมาณ 24 เหรียญนะครับ ก็ได้อีก 3 กุญแจ แล้วก็ Arena 30 ครั้งก็กดไปนะ 30 ครั้ง ได้ 3 กุญแจเหมือนกัน ซึ่งข้อที่ควรระวังเลยก็คือ Victory Grand Arena เนี่ย 15 ครั้งนะฮะ คือมันได้ทีละ2กุญแจนั่นก็คือ 6 ดอกนะ ซึ่ง มันสำคัญตรงที่ว่า Grand Arena คือพอกิจกรรมมันเริ่มปุ๊บ มันจะเหลือเวลาให้เล่นอีกประมาณ 3 วัน ถ้าใครไม่เล่น Grand Arena ก่อนเนี่ย อาจจะพลาด 6 ดอกสุดท้ายนี้ คือคุณจะเก็บได้แค่วันละ 9 9 7 7 วันก็ 9 5 63 ซึ่งมันจะขาดนะฮะ มันจะเปิดกล่องนี้ไม่ครบ เพราะฉะนั้น มันจะไม่คุ้ม เพราะถ้าเก็บวันละ 15 กุญแจเนี่ย มันก็ แค่ 4 วัน 5 วันก็เก็บครบแล้ว ซึ่ง แกนอารีนาเปิดแค่ 3 วันผมแนะนำให้มาเล่นก่อน ตีๆไปก่อนให้มันครบ นะ จะได้ไม่พลาด เพราะถ้าเก็บอยู่แค่อันเนี้ย มันไม่ทันแน่นอน แล้วก็ตั๋วอารีนาคือ ดองไว้แน่นอน ยังไงก็ต้องดอง เพราะว่ามันสามารถเอาไปทำคอนเทนต์อันนี้ได้ Battlefield Pass ก็ 30 ทับทิมนะครับ ถ้าใครจะเติมซื้อคือมันได้ตัวใหม่แหละ ตัวไหนเข้ามาคือมันได้ มันมีเวลาให้ซื้อแค่ 13 วัน 14 วัน อ่ะ 2 อาทิตย์ แต่ คือถ้าซื้อมันได้ 10 เลเวล เพราะฉะนั้นตั๋วอารีนาที่ใช้ก็คือ ใช้ไปให้ถึงพาร์ทเวล 20 เนาะ ก็ประมาณ 200 ตั๋ว ฟังไม่ผิดนะ คือ 200 ตั๋ว คือ 200 ตั๋วจริง คือเล่นอารีนา 1 ครั้งอะ มันได้แค่ 10 แต้ม 10 ครั้งก็คือ 1 เลเวล ถ้าจะเอา 20 เลเวล ก็ต้อง 200 ตั๋ว ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วถึงจะมาเติมซื้ออันนี้มันคุ้มละ แต่ถ้าใครจะไม่เติมตรงเนี้ย ของรางวัลตรงนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ มันสุ่ม SNR นะ แถมได้ฟรีด้วยได้เพชรได้อะไรด้วยตรงนี้ฮะ ก็สามารถมาเก็บได้ ซึ่งยังไงก็ต้อง ไปเล่นอารีนาให้ครบ 300 ตา ก็คือ 300 ตัวอยู่ดี เดี๋ยวผมขอซื้อตรงนี้ก่อน เผื่อใครไม่รู้ว่าควรจะซื้ออะไรมั่งก็ตามนี้นะฮะ เหรียญซื้ออยู่แล้วเพราะว่าต้องสุ่มวันละ 10 ครั้งก็คือ 8 เหรียญ ใช้แค่ 8 เหรียญนะ 10 ครั้งอะ ก็คือต้องสุ่ม เหมือนซื้อมาเพื่อสุ่มรายวันอย่างเดียว ที่เหลือก็คือดองดองดองไว้อย่างเดียวนะ ตัวอารีนาก็ใช้เพชรซื้อได้ ซื้อไปเลยผมแนะนำ ยังไงก็ต้องซื้อ อีกอย่าง ตัวเนี้ย อันนี้คือมันแค่ 10 เพชรเองก็ซื้อไปเถอะ ตังยังตรงเนี้ยยังไงก็ล้นอยู่แล้ว ผมก็แนะนำให้ซื้อนะ เพราะว่า ตัวสุ่มเนี้ย กดผิด ตัวสุ่มตรงเนี้ย คือมันสุ่ม normal ก็จริง คือมันไม่ได้ เรทมันไม่ได้ดี มันไม่ออกตัวแบบ SSR ด้วยซ้ำ มีแต่ตัว 3 ดาวให้ย่อยทิ้ง แต่ว่า มันจะสำคัญตรงที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนมันเข้ามา ร้านค้าแลกเปลี่ยนมันเข้ามา มันสามารถเอาไปแลก ตรงนี้ได้ นะ มันเอาไปแลก ตั๋วพวกนี้ได้ แลกยังไงก็อ่ะ10คัมภีร์ฟ้าเนี่ยมันแลก1คัมภีร์ม่วงได้แลกได้50ครั้ง10คัมภีร์ม่วงแลกคัมภีร์แดง10คัมภีร์แดงแลกกันเนี่ยรู้สึกว่าเมื่อก่อนมันไม่ใช่แบบนี้นะ มันไม่ใช่ การแลกแบบนี้นะเหมือนแค่ เอาแค่ตัวฟ้ากับตัวม่วงตรงเนี้ยคือมา ทั้งสองอันเนี้ยมาแลกบัตรตรงนี้นะ Special Summon ตัว เขาเรียกว่าตัว สุ่มตรงนี้นะ ซึ่งสามารถแลกได้20ครั้งเดี๋ยวผมจะมาแลกแต่แป๊บนึง10 10ได้2คือ5ต่อ1เหรอคุ้มปะ5 2 10ก็ใช้100คุ้มปะวะคุ้มแหละ อ่ะผมมองว่าคุ้ม เดี๋ยวผมไปสุ่ม แต่ว่าตัวนี้ต้องรอเหมือนกัน ค่อยไปหาเติมแล้วกัน ไม่เป็นไร อ่ะซึ่งมันจะเอามาแลกร้านค้าตรงนี้ได้ซึ่ง ถ้า ใครไม่อยากเปิดเพื่อเก็บแต้มอะไรอย่างนั้นอะ ก็ มาแลกตรงนี้มันโอเคกว่า คือถ้าเราไม่เปิดมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้นนะฮะ บางคนเขาจะเอาแต้มพวกนี้อ่ะไปแลก ไปสุ่มใหม่คือผมไม่ได้สุ่มนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การสุ่ม เนี่ยมันไม่ได้แบบดีขนาดนั้นอีกอย่างมันได้แค่ SSR ที่เห็นเอาลงกลุ่มกันนะมันได้แค่ SSR ที่มันเป็นแบบ SSR ธรรมดาที่มัน โอกาสออกมันเยอะอยู่แล้วอะ ซึ่งตรงนั้นผมก็ไม่ได้สนใจนะแต้มผมมี 7,000 ผมจะใช้ก็ต่อเมื่อแบบ ตัวผมขาด หมายถึงว่าแบบขาดอีกตัวหนึ่งที่แบบ จะอัพตัวอะไรอย่างเงี้ยสมมติผมขาด สมมติผมปั้น เซนอิสึจนแบบจะ10ดาวแล้วอะจะเอาไปให้ตัวอื่นย่อยอะแต่ขาดเซนอิสึอีกตัวผมก็จะเอาพวก อิโนสุเกะหรืออะไรที่ท่าเดียวกันเอาไปแลกให้มันเป็นเซนอิสึแล้วเอามาอัพอะไรประมาณนี้ฮะ มันจะใช้อยู่แค่นั้นแหละไม่เป็นไร เปิดนี้ก่อนเดี๋ยวผมลืม อู้ อ๋อไม่มีอะไร คือยังไงก็เหมาตู้อยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้น อยากได้ตัวรี ก็เดี๋ยวอีก 2-3 วันผมก็ทำครบแล้วแหละไม่ได้อะไรขนาดนั้นฮะ แต่ถ้าใครที่แบบพลาดที่แบบไม่ไปลงแกนอารีนาเนี่ย ก็ อาจจะไม่ได้ของไม่ครบ ซึ่งของที่มันโอเคโอเคเลยก็ อ่ะต่อรีละหนึ่งแล้วก็ อาวุธพวกเนี้ย ใช้ไปก่อนได้ไม่ได้แย่ ต้องบอกว่าใช้ไปก่อนได้ไม่ได้แย่นะครับ ตัวแดง10ใบแล้วก็อันเนี้ยคือมันสุ่ม SSR ระดับ Elite นะมันบอกไว้เลยว่าเป็นระดับ Elite สุ่มได้ตัว Elite คือ ได้ตัวดีก็ดีแหละตัวใช้งานคือเอาจริงมันก็เก่งทุกตัวแหละแต่ว่า บางตัวแค่มันต้องอยู่ในทีมที่แบบเฉพาะที่เฉพาะทางเฉยๆนะ ตอนนี้ผมมี ตั๋ว ลัคกี้เหรอ500 พัน เดี๋ยวผมรวดลัคกี้ไปเลยแล้วกัน ของมันน่าจะได้โอเคอยู่ ผมมี400กว่าเหรียญนะ กดรัวๆ อาวุธสีดาวออกคือรีนะครับ ผมเก็บแค่นี้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน มันจะพ่วงกิจที่ผมทำอาวุธด้วยซึ่งอาวุธ3ดาวผมมีตรงนี้แล้ว ยังไม่ได้ใช้นะฮะก็ อาวุธก็มีรองเท้าก็มีขาดกางเกงกับเสื้อ เพราะนั้นผมจะสุ่มเอาแค่กางเกงกับเสื้อพออ่ะ เสื้อมาเผลอไม่สคริปต์ด้วย เสื้อออกคือจบ รี เสื้อออกแล้วอ่ะเผลอกดไม่เป็นไร เสื้อรองเท้าไม่ได้ใช้ กางเกง ออกยากนะทุกคน แต่ก็ใช้ดวงอยู่ดีมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น อ่ะออกแล้ว เสื้อ ไปแบบเร็วๆเดี๋ยวเราไปไฮไลท์กัน โอ้ยังไม่ออกเลยคุณผู้ชม อึ๊บ เหลือแค่ไม่กี่ใบแล้ว หรือออกมาแล้ววะ อ๋อยัง เอาแล้วผมรี เฉย โทษโทษกดผิด ชึบ ไม่ได้คุณผู้ชม แป๊บนึง เมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะมา อีก2ครั้ง พอละ ยังไม่ออก ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ เก็บไว้งี้แหละ เพราะว่าผมซื้อทุกวันอยู่แล้ว ยังไงกิจกรรมเนี่ยผมก็ ทำอยู่แล้ว โอ้ อ่ะ 500อยู่ 600 ขาดอีกแค่ ไม่เท่าไหร่ อันนี้ก็คือใบเลือกเลยนะ ใบเลือกเหมือนกัน เหมือนกิจกรรม ซึ่งมันโอเคมากๆ รับของให้หมดก่อน โอเค แล้วเดี๋ยว Demon Slaying Mission ผมขี้เกียจรอนะ เอาเพชรแลกเพชรไป เพราะว่ากิจกรรมก่อนแจกตั๋วนี่เยอะมาก ตั๋ว2ใบข้างบนเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยมา กดเพิ่มภารกิจทำแป๊บเดียว อันนี้ที่ผมกดมาก่อนเพราะว่าผมต้องการ ตั๋วแดงนะฮะ รับไปเลยได้อีก9ใบ โอเค อ่ะ มา ตอนนี้ผมมีอยู่กี่ใบไม่รู้ ผมมีกี่ใบวะ ต้องไปดูในกระเป๋า มีอยู่ไหนก่อน อยู่นี่65 65ใบขอให้ออก ไม่เกิน65ใบ โอเค สำหรับ ฮาคุเทนนะครับ มา 10ใบแรก ยังไม่มา 10ใบที่2 ยังไม่มา 10ใบที่3 ก็ยังไม่มา 4ล่ะ ยังฮะ ยัง 10ใบที่5 10ใบสุดท้าย ก็ยังไม่มานะฮะ เอาไงดี เอาไงดีฮาคุเทน อีก19แต่ผมเหลืออยู่แค่5ใบ ขาดอีก14สินะ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาไปแลกในร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับ ยังไงก็ต้องแลก แลกหมด อ่ะ ได้40ใบ ตัวแดงผมหายไปเท่าไหร่วะ เมื่อกี้300ใช่ไหม อุ้ย เอาไป200ใบเลยเหรอ ใช่ไหมเนี่ย แป๊บนึง ตัวแดงผมเอาไว้ทำกิจกรรมนะคุณผู้ชม ใช่ปะมันได้20ครั้ง ครั้งละ10เออ ใช่200ใบแลกกับ40โอเค 10ใบ มาก่อนการันตี1โล โอเค <laughs> ชื่นใจขึ้นมานิดนึง เหลืออีก30กว่าใบ เดี๋ยวผมเอาไปเปิดตัวอื่นนะ อ่ะ ฮาคุเทนผม เดี๋ยวผมมาอัพนะ เพราะว่าอะไรมันครบละ เดี๋ยวเอามาอัพแล้วก็รีวิว แล้วก็พร้อมรีวิวตัวใหม่เลย เอ๊ะฮาคุเทนผมรีวิวไปแล้วนี่ เดี๋ยวค่อยมาอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเล่นให้ดู อ่ะ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะฮะ ปิดท้ายด้วยความเกลือเล็กๆน้อยๆ อ่ะ ถือออกก่อนการันตีก็ถือว่าดี ถือว่าคุ้มแล้วกัน อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ลงคอนเทนต์ไหนเพิ่มก็บอกมาได้ คอมเมนต์มา ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรไว้นะ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนครับ สวัสดีครับผม